ก็ออกไปทำไปนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็มาทำ success มองเป็น passive นะครับ passive ก็เป็นงานสร้างชีวิต บางคนยังแยกไม่ออกเลยว่าเลี้ยงกับสร้างคืออะไร ฟังดูเข้าใจแต่เวลาพอจะให้ขยายความจริงๆเนี่ยเข้าใจไม่ถูก งานเลี้ยงชีวิตคืออะไรครับ ใครจะช่วยตอบน้องนิ่งงานเลี้ยงชีวิตคืออะไร
งานที่
เอาตามที่น้องคิดได้ไม่ต้องซีเรียสนะ
ค่ะ
ถึงแม้ upline จะเลงน้องอยู่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาเข้าใจตรงกันเพราะวันนี้ถ้าเรายังไม่เข้าใจเราจะไปสร้างยังไงอ่ะ งานเลี้ยงชีวิตสำหรับน้องนิ่งคืออะไรจ๊ะ
ก็คืองานที่หนูทำทุกวันเพื่อให้มีข้าวกินไปวันๆเนี้ยค่ะแล้วก็มีกินไปพรุ่งนี้มะรืนนี้ทำไปวันๆ
คือวันต่อวันเนี่ยให้กูรอดไปวันเนี่ยน่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวครูจะให้เกรดนะจ๊ะ อ่ะงานเลี้ยงชีวิตในมุมมองของเราคืออะไรฮะ
คือ
สั้นๆอย่าเป็นชั่วโมงนะ
งานที่เราหาแล้วก็ได้เงินแล้วก็ใช้จ่ายไปในชีวิตประจำวัน
เนี่ยสุดไหมเนี่ยเทียมได้
คือขึ้นรางน้ำเลยค่ะ
ขึ้น
คือ
คืองานเขาคือทำรางน้ำเนี่ย
ใช่ค่ะเลี้ยงชีวิต
เลี้ยงชีวิตเลยนะ
ค่ะ
อ้าวเขียวว่าไงจ๊ะงานเลี้ยงชีวิตในมุมของหนูคืออะไร
คือ
เอาจริงๆนะเอาตามความเข้าใจไงเพราะวันนี้ถ้าเราเข้าใจมันไม่ยากนะแต่ถ้าเราไม่เข้าใจจะได้มาคุยกันให้เข้าใจ อ่ะหนูเชิญ
คือ เอาตัวเราออกไปหาเงินเพื่อใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ
เราจะมุมมองของหนูนะแสดงว่างานสร้างชีวิตในตัวเราไม่ต้องออกไป ออกอยู่เนาะมันใกล้เคียงนะพี่สายเพลงคิดว่างานเลี้ยงชีวิตในมุมของพี่คืออะไรครับ
คืองานประจำวันที่เราทำที่เลี้ยงชีวิตเรา
คือที่เราผ่านนี่แหละมันคืองานเลี้ยงชีวิตแหละประมาณนั้นอ้อยเข้าใจเหมือนกันไหม เข้าใจเหมือนกันนะ
งานที่เราต้องทำเราต้องใช้จ่ายจำเป็นเฉพาะหน้าก่อนและสร้างนี่ก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนกับสร้างไว้เพื่ออนาคตของเรา
นี่เผื่อไว้ด้วยเผื่อมาถามอีกรอบนึงแล้วคุณหาครับคิดว่าไงฮะงานเลี้ยงชีวิตสำหรับเราคืออะไรฮะ
น่าจะเป็นงานที่เอาชีวิตเราไปวัน
ได้อย่างนั้นนะคือถ้าไม่รอดนี่ก็คือสิ้นชีวิตละงานไม่ได้เลี้ยงชีวิตละนะฮะ พี่จารินีครับในมุมของพี่พี่คิดว่าไงฮะ อย่าคิดว่ารอดนะฮะเพราะเราก็เห็นกันอยู่รายวันเนี่ยที่เราจะมีใช่ไหมหรือบางทีรายเดือนได้ไหม รายวันเดือนนึงเนาะโอเคปรบมือให้กับการแบ่งปันนะครับ เชื่อไหมครับว่าจริงๆเราเข้าใจนะแต่บางทีพอเราอธิบายเนี่ย เข้าใจอ่ะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องมาเพิ่มเติมในการอะไรฮะ พูดให้เขาเห็นภาพเดียวกันคือถ้าวันนี้เราสื่อสารแล้วเขาเห็นภาพเดียวกันที่เราต้องการเขาเห็นได้มันไม่ยากครับแต่ที่มันยากเพราะเวลาคุณสื่อสารไปเนี่ยเราเห็นภาพนี้แต่พอเรามาสื่อสารปุ๊บมันเห็นอีกภาพหนึ่งครับมันคนละภาพพอคนละภาพมันก็ทำให้การคิดหรือการสรุปความคิดไม่เหมือนกัน นะสำหรับผมเนี่ยผมว่าชัดเจนมากๆเลยถ้าเราอยู่ใน Restart นะครับงานเลี้ยงชีวิตคือการตักน้ำใส่ตุ่ม
ไม่จบ
คุณต้องออกไปตักอยู่เรื่อยๆเพราะตุ่มมันรั่วไง ไหมค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันค่าแก๊สที่บ้านค่าหมาอาหารแมวมันมีรอยรั่วคุณก็ออกไปตักทุกวันแล้วก็ต้องตักทุกวันเรื่อยๆเพราะมันคืออะไรครับมันไม่วันเต็มอ่ะ มันไม่วันเต็มเพราะมันแค่วันวันเดือนเดือนใช่ไหมฮะงานเลี้ยงชีวิตสำหรับผมคือการตักน้ำใส่ตุ่ม ที่รั่วนะ ตุ่มรั่วคือมีค่าใช้จ่ายทุกวันจริงไหมฮะออกจากบ้านใคร ใช้แก๊สฟรีน้ำมันฟรีบ้างมีไหมฮะ หรือพ่วงมาคนอื่นก็แล้วแต่นะเนาะสำหรับงานเลี้ยงชีวิตสำหรับผมคืออย่างนั้นงานสร้างชีวิตคือการสร้างท่อครับ ทำก๊อกน้ำ นะเปิดก๊อกน้ำ เปิดเมื่อทำเสร็จก็แค่มาเปิดก๊อกไม่ต้องเหนื่อยแบบเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นในขณะที่เราตักน้ำใส่ตุ่มทุกวันอย่าลืมทำก๊อกน้ำด้วย ใช่ไหมทำไปแต่ข้อดีของ Success More เนี่ยนะฮะมันมีผลประโยชน์แต่ข้อหนึ่งไง ขาย ไหม
ขาย
หรือบางที ไปปิดสมัครเขา หาเงินได้ไหม อ้าวก็เราเติมใส่ point ไว้ฮะ แล้วเวลาเขาสมัครจ่าย300เราได้เงินสดแล้วเราก็เอา point มาสมัครใช่ไหม สมัครแล้วได้ตังค์300แล้ววันนี้ได้1รายสมัครสมมติ1รายสมัครเป็นไงฮะ300 บาทค่าแรงขั้นต่ำแล้วนะ เราได้แล้วนะ ใครเคยทำแบบนี้บ้างฮะ ล่าชุดสมัครเพราะจริงๆเนี่ยนะครับคุณเก่งเรื่องสินค้าเข้าใจเรื่องผู้คนเข้าใจเรื่องการสื่อสารนะหาเงินได้ทุกวัน แสดงว่า Success More เนี่ยบางคนบอกว่าหาเงิน Active ไม่ได้ก็แสดงว่าไม่เข้าใจวิธีหา เพราะในขณะที่เราหา Active เนี่ย นอกจากเราได้ลูกค้าเราได้รายชื่อเรามีโอกาสเอารายชื่อนี้มาใส่ในผังไหม เรามีคนให้ติดตามแล้วนะ เพราะฉะนั้นงานเลี้ยงชีวิตเกิดละงานสร้างชีวิตคืออะไรครับตามรายชื่อตรงนี้แหละครับให้เข้ามาอยู่ในผัง เพราะต่อไปมันจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นเครือข่ายของเรา มันจะมีโอกาสเป็นอะไรครับทรัพย์สินของเรา แล้วมันเติบโตแบบ ไม่หยุดหย่อนเนาะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่า Success More เนี่ยหาเงินรายวันได้ไหมมันอยู่ที่จะหาไหม จะเอาไหม ไม่ใช่ไปรอ15วันทีนึง แล้วก็รออีกสิ้นเดือนอันนั้นเป็นช่วงเข้ามาสู่การเป็น passive แล้ว แผน Success More มันมีตั้งแต่ Active แล้วครับ ข้อ1ข้อ2ข้อ1ข้อ2เนี่ยจริง1 2 3เนี่ย ถือว่าเป็น Active ได้ 4 5เนี่ย เป็น Passive เพราะฉะนั้นจริง Success More เนี่ยถามว่าหาเงินรายวันได้ไหม หาได้ครับแต่สำคัญคือหาเป็นไหม ทำถูกไหม เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยครับธุรกิจเราเนี่ยนะในระหว่างที่เราจะสร้างมาให้โตเนี่ยเรามีค่าน้ำมันค่าอะไรต่างๆสินค้าต้องเก่งไหมครับ ต้องเก่งทุกตัวไหม ไม่ต้องเก่งทุกตัวแต่ต้องรู้ทุกตัวครับ บางตัวเรายังไม่ได้ใช้เพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่เรากำลังจะใช้แต่เราต้องรู้ไหมครับต้องรู้ตัวนี้เปิดยังไงตัวนี้ขยี้ยังไง คุณหมอกับฝ่ายพัฒนาสินค้าเนี่ยทำการบ้านมาให้เรา ก่อนออกแต่ละตัวนะครับ ถ้าใครสังเกตนะครับอย่างเช่นตัวเอาง่ายๆเลยก็คือ อย่างตัวลดน้ำหนักเนี่ย บริษัทเปิดมานานมากกว่าจะปล่อยออกมานะครับหรือเรื่องตัวเส้นผมเนี่ยคุณหมอละเอียดอ่อนมาก นะทำไม กว่าแชมพูจะมีทำไมไม่ออกมาล็อตแรกตอนผมมาแชมพูไม่มีเลยทั้งที่แชมพูมันยากอะไรครับมันยากสิครับ เพราะมียี่ห้อในตลาดกี่ยี่ห้อจำแชมพูได้ไหมครับจำไม่ได้แต่แชมพูที่มันจะอ่อนนุ่มแล้วก็มีประโยชน์กับเส้นผมแบบนี้และใครแต่ละคนได้ใช้เป็นไงฮะ
ดี
ผมเข้าทรงดีนะครับลดไฟฟ้าสถิตหรืออะไรต่างๆพวกนี้
ผมมันดีมาก
เห็นไหมฮะ แชมพูของผมมาหมดก่อนครีมนวด ประมาณ70รายการนะประมาณนี้นะ ทำเงินให้คุณเบิร์ตวรุษไป150 กว่าล้าน ลองคิดดูครับ แล้วถ้าใครไปถามคุณเบิร์ตวรุษนะว่ารู้สินค้าทุกตัวไหมผมกล้าพูดเลยคุณเบิร์ตวรุษไม่รู้ทุกตัวครับรู้ทุกตัวครับแต่ไม่ได้เก่งทุกตัว ได้150 ล้านเนี่ย ดูสิ ว่าธุรกิจนี้มันสุดยอดเลยนะ เขมรเนี่ยนะครับ โตจริงๆเนี่ยนะจากทานฟอร์ม ถ้าใครได้มีโอกาสเปิดไปดูนะสั่งอย่างก็แจกฟรี โอ้โห และคนที่เก่งเรื่องทรานส์ฟอร์ม ไม่เก่งกับเซลล์นะครับ แต่ของมันดีไง คือของดีไม่จำเป็นต้องเก่งอะพอได้ใช้มันรู้เองอะครับทำไงให้เขาได้ใช้อะทำไงให้ผู้ใช้ได้ใช้ บางอย่างไม่ดีคุณต้องไปหาวิธีให้เขามั่นใจประทับใจอะ เอาไปกลบซะ ให้เขารู้สึกว่ามันดีแต่จริงเขาใช้เพราะเราแต่จริงที่นี่ข้อดีคือเขาอาจเริ่มใช้เพราะเราแต่เขาติดใจเพราะสินค้าไง แต่เขาจะยืนหยัดยาวนานได้ก็ต้องสินค้ากับเราต้องคู่กันไปนะ ในห้องนี้ครับมีตัวอย่างสักหนึ่งนะเอาเพื่อนใหม่ไม่ใช่ผู้นำระดับสูงเนาะ มีใครบ้างครับที่มีลูกค้าซื้อสินค้าเราเนี่ยต่อเนื่องเป็นปีๆเลย ลูกค้าอย่างเดียวนะอยู่ในผังนะมีไหมที่เป็นแบบทุกเดือนซื้อตลอดเลยซื้อเลย มีไหมฮะมีไหมพี่จารินีมีนะฮะเดี๋ยวมีใครอีกครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวหน่อยจ้า
สวัสดีค่ะน้องนิ่มลูกแม่เล็กรับปัญญานะคะ
โอ้โหไม่มีสร้อยเลยนะฮะครับผม ตัวจริงก็คือน้องนิ่มลูกแม่เล็กลาบต้นยางนะถ้าเป็นลาบต้นสักนี่ไม่มีละนั่นตัวปลอมนะฮะนี่ต้นยางเนาะอ่ะ
เออ เออ
ลูกค้าคนนี้เนี่ย มีสัมพันธภาพกับเราเป็นอะไรกันนะ
เป็นลูกค้าแม่ค่ะ
เอาเป็นลูกค้าของคุณแม่เนาะไม่ได้เป็นญาติ
ค่ะ ไม่ได้เป็นญาติค่ะ
อ่ะเขาเริ่มจากสินค้าตัวไหนจ๊ะ
เขาเริ่มจากไฟโตบี้ค่ะ
เริ่มจากไฟโตบี้เลยหนึ่งกล่องหรือหนึ่งซอง
เริ่มไป วันนั้น
ครั้งแรกเลยที่เขาเริ่มกินเนี่ยฮะเราให้เป็นซองเขากิน
หนึ่ง หนึ่งซอง
ให้หนึ่งซองชิง
ชิมค่ะ
หนึ่งซองชิง แล้วทำไมเราเลือกที่จะให้เขาลองไฟโตบี้ครับเขามีปัญหาอยู่แล้วหรือเรา
เขาพุงใหญ่
เขาพุงใหญ่อ๋อเราดูจากรูปพรรณสัณฐานก่อนนะที่ปุ๋มหลวงนั่นเอง นะที่ปุ๋มนี่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ปุ๋มหลวง